สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ เป็นงานตัวอย่างนะครับผมที่ทางร้านได้รวบรวมมานะครับผม จะเป็น EP แรกนะครับผมเป็นงานตัวอย่างบางส่วนนะครับ เป็นงานแกะสลักต่างๆนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับผม ก็จะมีทั้งรูปเหมือน ทั้งมีทั้งงานแกะ เสือ องค์ลอย พวก พระขุนแผน แล้วก็พระสมเด็จนางพญา พระ ปิดตาหนุมานองค์ลอย แล้วก็เป็นงานแกะรูปเหมือนครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม สามารถโทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID Line ก็ 0821378166 นะครับผม ก็สามารถรับชมได้เรื่อยๆนะครับผม ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ทั้งงานแกะกะลา งานแกะไม้ จากไม้มงคลต่างๆ เช่นไม้งิ้วดำ ไม้ขนุน ไม้คูน ไม้พยูง เราทางร้านก็รับทำทั้งหมดนะครับผม หรือว่าท่านใดที่มีไม้ อยู่นะครับ จะส่งมาทำก็ สามารถส่งมาทำได้นะครับผม ราคาก็จะพิเศษมากนะครับผม ถ้าเป็นแบบใหม่มีแบบ อยู่ในใจก็ทางร้านก็รับออกแบบให้ได้ครับผม ก็จะมีขั้นต่ำนะครับผม สนใจสอบถามสั่งงานก็ ทักสอบถามกันมาได้ครับผม จำนวนตั้งแต่ หลักร้อยถึงหลักพันหลักหมื่นทางร้านก็รับทำทั้งนั้นนะครับผม ในงานพิธีต่างๆนะครับผมของทางวัด พระป่าบุญ หรืองานเกี่ยวกับงานพุทธาภิเษกนะครับผม ครับผม สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันมาได้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม